สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกกับบริษัทอิโตคินเทคโนโลยีนะครับ ของเราเป็นผู้จัดจำหน่ายเครื่องมือวัดเครื่องมือทดสอบทุกประเภทในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ วันนี้เราจะมา แนะนำสินค้ารีวิวสินค้าตัว วิดีโอ Fiberscope นะครับ ตัวกล้อง Fiberscope นะครับ ตัวนี้นะครับที่เราจะมาแนะนำวันนี้เป็นรุ่น V ห้าสิบห้า นะครับ N สายเป็นแบบ Articulation Probe นะครับ คือสายแข็งนะครับ เป็นสแตนเลสถักนะครับ แล้วก็สามารถปรับทิศทางได้ two way นะครับ คือซ้ายกับขวานะครับ ลูกค้าสามารถเลือกสายได้นะครับ ความยาวตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า เมตรขึ้นไปนะครับ แล้วแต่ลูกค้าต้องการนะครับ ความโตของ ปลายสายนะครับ ก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ สามจุดเก้า ถึง สิบหก มิลนะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้สายเล็กสายใหญ่นะครับ สายก็จะมีเป็นสาย standard probe ก็จะเป็นสายสีดำนะครับ เป็น พี ยู นะครับ แล้วก็จะมีสายแข็งนะครับ flexible probe นะครับ อันนี้เป็นสาย articulation probe นะครับ ก็จะเป็นสายดัดได้นะครับสแตนเลสถัก มีความทนทานแข็งแรงนะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับ หน้าจอนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ สามจุดห้า นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซลนะครับ ตัวนี้มี memory ในตัวนะครับ เป็น เอส ดี card นะครับ สามารถอัพได้ถึง สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ นะฮะ ตัวนี้ option เครื่องนะครับ ครบครันนะครับ สามารถอัด วิดีโอก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น snapshot ถ่ายเป็นรูปได้นะครับ เก็บไว้ใน memory ด้านข้างนะครับ มีช่อง ชาร์จไฟนะครับ ช่อง ยู เอส บี นะครับ สามารถ ต่อลิงก์เข้าคอมพิวเตอร์เพื่อ transfer ข้อมูล แบบไม่ต้องถอดเมมนะครับ หรือว่าจะต่อเป็นช่อง เอ วี นะครับ สามารถต่อออกมอนิเตอร์เป็นทีวีดูได้เลยนะครับ เป็น real time นะครับ ด้านบนนี้นะครับ เป็นหัวนะครับ สามารถปรับทิศทางได้นะครับของสายนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง รีวิวกับตัวท่อนะครับ ว่าเวลาเราส่องเข้าไปวัดขนาดชิ้นงานแล้วจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราเห็นภายในของท่อนะครับ ว่ามีรอยแคกรอยเชื่อมยังไงบ้างนะครับ มีคราบอะไรบ้างนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ พอเราเข้าไปแล้วเนี่ย เราสามารถปรับ ให้มันกระดกซ้ายขวาได้นะครับ เพื่อดูมุมของคราบได้นะครับ นะครับ เราเราไม่ต้องไป ปรับเองนะครับ ปรับที่ตัวโผล่นี้ได้เลยนะครับ แล้วเข้าไปต้องการ มีการซูมนะครับ ซูมได้นะครับ ได้ถึง แปด เท่านะครับ zoom in zoom out นะครับ แล้วก็สามารถบันทึกวิดีโอได้นะครับ อันนี้เราต้องการถ่ายรูปกดถ่ายรูปนะครับ อ่า เป็น number เมมอยู่ใน memory card ถ้าเราต้องการอัดวิดีโอนะครับ ก็กดวิดีโอนะครับปั๊บ นะครับ record เวลาจะเริ่มขึ้นนะครับ อ่าครับ อ่าเราก็กดหยุด นะครับ ก็จะเมมอัตโนมัตินะครับ นะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดที่สนใจสินค้าของบริษัทอิโตคินเทคโนโลยีนะครับ สามารถดูลิงก์ได้ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับผม
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัทอิโตคินเทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน ศูนย์ แปด แปด เจ็ด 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 สอง เจ็ด เจ็ด หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ